สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวค่ะ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องมาเคลียร์พื้นที่เพื่อทำแปลงปลูกผักสวนครัวกันแล้วนะคะ ก็แปลงนี้ก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ 6 เดือนค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย หญ้ายังหนาตึกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะใช้เวลาเคลียร์ทำความสะอาดถากหญ้ารอบๆแล้วเนี่ย ใช้เวลามากน้อยแค่ไหน แล้วจากสภาพก่อนทำแล้วก็หลังเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงก็ติดตามดูกันนะคะ นี่คือพื้นที่แปลงผักที่เคยปลูกไว้อย่างสวยงาม ตอนนี้มันไม่ได้สวยแล้วค่ะ มันรก รกไปด้วยต้นไม้หญ้า เดี๋ยวลองดูกันนะคะ อันนี้คือประตูทางเข้าค่ะ อย่างรกเลยนะคะ นี่ค่ะสภาพแปลงผักที่เพื่อนๆเคยชมว่าสวย บัดนี้มันไม่ได้สวยค่ะ รกมากเลยนะคะเนี่ย นี่คือทางเข้า ให้จำต้นมะพร้าวต้นนั้นไว้นะ ว่ามันรกขนาดนั้น เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเนี่ย ตรงต้นมะพร้าวเนี่ยมันจะไม่รกแล้วนะ ดูสิ หนาตึบเลย โอ้ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ต้นอะไรเต็มเลย สภาพ 6 เดือนของแปลงผักสวนครัวที่สวยงาม ยังอยู่อยู่ มะเขือพวง โอ้ มะเขือพวงอย่างงามเลยนะเนี่ย ไอเนี้ยเอาไปตำน้ำพริกมะเขือได้ แม่งก็ไปแกงเผ็ด เนี่ยค่ะ พวงอย่างงามเลยดูสิ มะเขือพวงค่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องเก็บไปแกงแล้ว ก็จะมีต้นมะเขือพวงนี่แหละ ที่หลงเหลือให้ได้กิน
มันเกลียวเหล็ก หนาตึกเลย
โอ้โห หนา ใช้ไอ้นี่ตัดไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ของการเคลียร์พื้นที่เพื่อปลูกผักนะคะ เมื่อวานไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าหญ้ามันหนามาก หญ้าหนามากเลยนะคะ เพราะว่าเราปล่อยไว้หลายเดือน หน้าฝนขี้เกียจปลูกค่ะ มันการดูแลมันยาก หญ้ามันขึ้นเร็ว ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ ตอนนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ ก็จะปลูกผักแล้วค่ะ ฤดูการปลูกผักมาแล้ว เนี่ยนะคะ แปลงผักที่เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนรุ่นเก่าเคยเห็นนั่นนะคะ เพื่อนรุ่นใหม่ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นค่ะ เพื่อนคนใหม่อะนะคะ แต่เพื่อนคนเก่าก็คงเคยเห็นนั่นแหละว่า แปลงผักของบ้านเราอะนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือใช้ กระเบื้องนะคะที่เหลือใช้เนี่ย มาตัดให้ยกล่องนะคะ แล้วก็มีเสาไม้ ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเราก็มากั้นยกล่อง เพื่อทำเป็นแปลงผักสวนครัว เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเสร็จ ถ้าวันนี้เสร็จนะคะ ก็จะ ปรับปรุงดินแล้วค่ะ ก็จะพรวนดิน เอาดินมาตากสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ใส่แกบดิบนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกที่ชาวบ้านเขามีขายนะคะ ก็จะเป็นมูลสัตว์ มูล วัวหรือขี้วัวนั่นนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราเลี้ยงแพะเราก็จะใช้มูลแพะ ยกเว้นมูลแพะมันไม่พอเราก็จะเอาขี้วัวมาปนกันนะคะ แล้ว ก็จะตากแดดไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มปลูกผักกัน นะคะ อันนี้เป็นปูนเป็นแปลงพื้นที่สำหรับปลูกผักโดยเฉพาะที่เราจะกั้นอาณาเขตไว้ ไม่ให้ใครมายุ่ง เป็นเรื่องของการปลูกผักโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นผลไม้ก็ข้างนอก พื้นที่ตรงนี้ที่เรากั้นรั้วเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็เกือบเกือบงาน นะคะ ตรงที่ปลูกผักเนี่ยก็ไม่มาก ดูเหมือนน้อยนะ แต่ทำจริงๆเหนื่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย <laughs> แต่ก็อยากปลูกผักไว้ทานค่ะ ปลูกทานเองแล้วมัน รับประทานสนิทใจแล้วเราก็ได้ ผักสด กินอร่อยอย่างมะเขือเปราะอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอร่อยพริกก็ไม่ต้อง กินของปลอดสารไม่ต้องฉีดยา นะคะ พวกถั่วอะไรเนี่ยเก็บกินได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณ ที่เราจะ ปลูกผักกันหน้าหนาวนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ